ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็ก็เข้ามาอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรามากันในสังเวียนไยบะกันอีกแล้วนั่นเองอ่าก็มากันอีกแล้วนะครับผมสับสังเวียนการประลองของหน่วยพิฆาตอสูรเรานะครับซึ่งใน part นี้นะก็เป็น part ที่แปดแล้วนะครับผมนะโอ้โหคือแบบจะเยอะอะไรขนาดนั้นซึ่งหลายท่านเนี่ยก็คงจะทราบกติกาของสังเวียนแห่งนี้ดีแล้วนะครับผมนะเพราะว่าในสังเวียนแห่งนี้เนี่ยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นเองครับผมนะและนั่นก็คือการปะทะกันระหว่างซาเนมิปะทะกับน้องเอ็นมุนั่นเองครับผม อ่าก็โอ้โหคู่นี้นี่หลุดมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะแต่ผมคิดว่าสองตัวนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าสเกลพลังเนี่ยสูสีกันอยู่เหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าน้องเอ็นมูเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นถึงอสูรข้างขึ้นนะแต่ว่าพลังของเอ็นมูเนี่ยก็ถือว่าเหนือชั้นกว่าอสูรข้างแรมธรรมดาแน่นอนครับผมนะอ่าก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันไปในศึกครั้งนี้ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผม ไปไปกันเลย โอเคครับผมนะเรามาเริ่มกันในราวที่หนึ่งกันเลยดีกว่าผมสำหรับกติกาในราวที่หนึ่งนี้นะครับผมนะผมจะทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยมาปะทะกับเหล่า monster หรือในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือน้อง Wither Skeleton นั่นเอง อ่าคือแบบแน่นอนครับผมนะทั้งสองตัวเนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาสู้กับ Wither Skeleton ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกนะผมคิดว่าคงไม่คณามือน้องทั้งสองคนหรอกอ่ะหวังว่าน้องซานิมิของเราเนี่ยจะทำได้นะครับก็โอเคเพื่อการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าผม ไป ไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วอุ้ยเปิดปลามาแล้วหนึ่งทีแล้วแล้วก็ไงเอ้า จบแล้วเดี๋ยวนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวแหมเมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์ปิดฝั่งเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับให้อีกรอบให้อีกรอบมาเออแก้มือครับเมื่อกี้คือเร็วไปหน่อยนะโอเคมาอีกรอบหนึ่งครับนะให้แก้มืออีกรอบถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยโอเคตอนนี้มาแล้วเดินมาอู้ อ๋อ skill ของน้องเซนมิคือแบบเน้นฟันแบบนี้อยู่แล้วก็คือแน่นอนครับผมนะถ้ามาขนาดนี้แล้วก็เออก็ต้องให้น้องซานิมิเขาชนะไปแหละนะครับคือเลือดแทบไม่ลดอ่ะเออแถมแบบ skill น้องเขาแบบเจ๋งนะเป็นการแบบใช้ปราณวายุที่แบบมันโดนหมดอะ damage มันโดนหมดนะครับแต่มันไม่ได้โดนแค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้โหดจริงๆเลยจะโหดไปไหนเนี่ยฮะโอเคนะเรามาต่อทางฝั่งของน้องเอ็นมูกันเลยดีกว่าอ่าซึ่งแน่นอนครับผมนะน้องเอ็นมูเนี่ยก็จะต้องสู้กับเหล่า Wither Skeleton เหมือนกับน้องซาเนมิเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าน้องเอ็นมูเนี่ยเขาเป็นอสูรนะเนอะก็แบบไม่รู้สินะว่าจะสามารถทำได้เหมือนซาเนมิหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะก็โอเคครับผมนะมาเพื่อการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูพลังของน้องเอ็นมูเลยดีกว่าผมนะถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไป ไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้ว Wither เดินมาไงมูเอาโอ้โหเป็นการ stun นี่นะเขาความฝันว่าจงหลับจงหลับโอเคแล้วยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหจงหลับอีกแล้วจงหลับอีกแล้วแล้วยังไงยังไงยังไงเอ็นมูเอ็นมูอุ้ยเอ็นมูเจ็บนะเอ็นมูเจ็บเหมือนกันนะเอ็นมูเจ็บเหมือนกันนะแล้วยังไงยังไงฆ่าดิฆ่าสิเออเอออีกสองตัวสองตัวยังไงยังไงอีกสองตัวสองตัวโอเคครับนะเรียกกล้ามเนื้อออกมาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยังไงยังไงสุดท้ายฆ่ามันลูกฆ่ามันฆ่ามันเร็วฆ่ามันโอ้โห เรียบร้อยครับผมนะแม่แต่ว่ากว่าจะกำจัดได้เนี่ยก็แบบเสียเลือดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิโอ้ยเกือบนะเอ็นมูเกือบนะแม่น่าจะทำให้เร็วกว่านี้นะครับผมนะแต่ก็ ไม่ <laughs> เป็นไรนะก็พลังน้องเขาเป็นอย่างนี้นะนั่นแหละก็ถือว่าผ่านนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ โอเคครับผมนะเรามาต่อกันในราวที่สองกันเลยดีกว่าผมนะอ่าและสำหรับกติการาวที่สองนี้นะครับผมผมก็จะให้ทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยมาปะทะกับ monster ใน mod โดยทางฝั่งของน้องซาเนมิเนี่ยก็ต้องสู้กับอสูรนั่นเองอ่านักล่าอสูรก็ต้องฆ่าอสูรนะครับผมจะย้ำคำนี้บ่อยมากเลยนะก็โอเคนะอสูรทั้งหมดห้าตัว นะก็คงไม่ยากเกินไปหรอกเอาจริงนะเป็นเสาหลักสักอย่างนะครับผมนะก็ถ้ามาดูกัน นี่ไงไม่ยากจริงด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าน้องซาเนมิเนี่ยจะสามารถกำจัดเหล่าอสูรพวกนี้ได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไป ไปดูกันเลย โอเคโอ้โหโดนฟันที่ไปสองตัวแล้วไงออกมาแล้วนะเอามาฟันหนึ่งเอามาฟันหนึ่งแล้วไงนี่โอเคฟันโอ้โห เป็นไงล่ะ รวดเร็วตามท้องเรื่องนะครับผมนะคือแหมยังพูดไม่ทันจบเลย ก็หมดซะแล้วนะครับผมนะแหมจะเร็วไปไหนอะพี่ฮะจะเร็วไปไหนยังไม่ทันภาคเลยปะโถ เอ้ย อ้าว มีตัวหนึ่งด้วย โอเคครับผมนะเรามาทางฝั่งของน้องเอ็นมูกันบ้างดีกว่านะครับผมนะอ่าแน่นอนครับผมนะพอเป็นเอ็นมูเนี่ยก็ต้องมาสู้กับหน่วยพิฆาตอสูรอยู่แล้วเปล่าวะเออคืออสูรก็ต้องสู้กับนักล่าอสูรนั่นเองครับผมนะก็มามาดูกันดีกว่านะครับแต่ว่าเอ็นมูเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่นะคือแบบว่านักล่าอสูรแค่ห้าตัวเองอะเออก็แบบไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยนะครับผมนะก็โอเคถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วนะเอ็นมูยังไงเอาว่ะมาครับนะตอนนี้ชาร์จตัวแรกโดนชาร์จไปก่อนหนึ่งทียังไงโอเคเวลาค่าหนึ่งแตกหนึ่งเสริมโอเคตอนนี้ยังไงที่เหลือยังไงยังไงเอาว่ะตอนนี้เอ็นมูชาร์จก่อนนะเอ็นมูใส่แล้วไงเอ็นมูใส่นัวเอ็นมูใส่นัวแล้วไงโอ้โหโดนโดนกล้ามเนื้อโดนกล้ามเนื้อรัวๆโดนกล้ามเนื้อมาตอนนี้โดนนี้โดนกล้ามเนื้อรัวๆยังไงเอ็นมูเอ็นมูโอ้โห เจอนะ จบเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเออเร็วกว่าที่คิดนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยเลือดครั้งนี้เอ็นมูไม่ลดเลยว่ะลดน้อยมากนะครับผมนะคือถ้าเกิดว่าไปเทียบกับไอตอนสู้กับ Wither Skeleton นี่คือแบบโอ้โหเลือดนี่คือแบบแทบจะหมดตัวนะโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับนะว่าเราหน่วยพิฆาตอสูรจะไม่สามารถทำ damage สู้ Wither Skeleton ได้นะตะกะไหนวะเนี่ยโถ โอเคครับผมนะเรามาต่อกันในราวที่สามกันเลยดีกว่าผมอ่าได้สำหรับกติกาในราวที่สามนี้นะครับผมนะก็คือผมจะทั้งสองฝั่งเนี่ยมาปะทะกับ monster ระดับพิเศษนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนครับผมนะตัวละครระดับพิเศษเนี่ยมันก็ต้องโหดกว่าธรรมดาอยู่แล้วครับผมนะและผมก็เลยจับน้องซาเนมิมาปะทะกับน้อง ซัตสึมารุได้เลยครับผม นี่ก็ถือว่าน้องเขาเนี่ยก็แบบเกือบเป็นอสูรข้างแรมใช่ไหมเออก็ถือว่าเกือบเกือบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังก็จะโหดกว่าอสูรทั่วไปไหมไม่รู้ก็โอเคนะเอาว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับนะว่าน้องซาเนมิเนี่ยสามารถเอาชนะซัตสึมารุของเราได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไป ไปกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วอู้ซาเนมิเปิดมาอีกแล้วนะเอาวันนี้เปิดก่อนแล้วไง เฮ้ย จบแล้วโอ้โหยังไม่ทันทำเลยครับผมนะ เร็วมาก นี่แหละโอ้โหของจริงเรื่องแบบตัวที่แบบโอ้โหพอจะแบบพอสู้ได้นิดนึงนะนี่ยังไม่ทันปล่อยพลังเนี่ยซาเนมิก็คือฟันตายแล้วนะครับผมนะก็แบบ เห็นความต่างชัดเลยนะจะโคตรไปไหนครับเนี่ย โอเคป่ะนะเรามาต่อทางฝั่งของน้องเอ็นบุเลยดีกว่าอ่าซึ่งเมื่อกี้เนี่ยซาเนมิเนี่ยถือว่าแบบทำได้รวดเร็วมากใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าพอเป็นอสูรจันทราอย่างน้องเอ็นมุนี่สามารถทำได้ดีเท่าซาเนมิหรือไม่และคู่ต่อสู้ที่น้องเอ็นมุจะต้องมาเจอกันในวันนี้นั่นก็คือน้องมัซาชิกะได้ครับผม นี่ก็แม่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักว่าน้องตัวนี้เป็นใครนะครับแล้วน้องตัวนี้เนี่ยก็คือแบบว่าเป็นเพื่อนปะเออเป็นแบบเพื่อนสนิทของน้องซาเนมิเลยนะครับซึ่งแบบว่าก็ร่ำเรียนปานวายุมาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบคุมทีมนิดนึงนะวันนี้เนี่ย เออแบบขอคุมทีมสักนิดนึงนะครับแต่ว่าคุมทีมปานวายุอะไรอย่างนี้นะครับนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าน้องมัสจิกะเนี่ยจะสามารถเอาชนะน้องเอ็นหมูได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไป ไปดูกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วนะโอ้โหปล่อยมาเหมือนกันนะเอาว่าปล่อยก่อนนะแม่ชอบเปิดก่อนจริงครับนะคนมีปานวายุได้ไงครับนะตัวนี้เอาว่าตัวนี้ใส่นัวเอ็นมูแต่เอ็นมูไม่ยอมนะเอ็นมูยังพอตีสู้อยู่อุ้ยจะเจ็บเอากันตัวนี้โดนกล้ามเนื้อโดนกล้ามเนื้อเอ็นมูรัวแล้วก็มีการกระโดดไปบนฟ้าเอาไปกระโดดบนฟ้าแล้วยังไงเอ็นมูแล้วยังไงแล้วไงใครแคร์นี่ค่ะเอาว่าตัวนี้โอ้โหการรถไฟแล้วแล้วก็เอ้าโอเคตอนนี้การรถไฟแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับผมนะ เอ็นมูชนะไปครับผมแต่ว่า แลกไปกับการเป็นต้องต้องต้องกลายเป็นรถไฟนะครับแต่ไม่ได้กลายเป็นโดนัทนะกลายเป็นรถไฟนะเออแต่ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังทำให้น้องมัสสิกะของเราตายอยู่นะครับก็ถือว่าเอ็นมูเนี่ยเป็นฝั่งชนะไปแล้วกันนะเออก็ก็โกงดีนะตัวเนี้ยเออก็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 โกงดี โอเคครับนะและแล้วเราก็เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายรอบที่ห้านั่นเองครับผมอ่าด้วยกติกาในราวนี้นะครับผมนะผมจะทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยมาปะทะกันตรงๆเลยครับผมนะหรือเอาง่ายก็คือแบบใส่นัวกันไปเลยนะวัดกันไปเลยดูซิว่าใครเนี่ยจะเหนือกว่าใครนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่ไปเริ่มกันเนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าในสังเวียนเยบาทนี้เนี่ยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะโอเคครับนะเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างน้องซาเนมิกับน้องเอ็นมูใครจะเป็นผู้ชนะกันไปในศึกครั้งนี้ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วโอ้โหเปิดก่อนอีกแล้วนะเอาวาซานิมิเปิดก่อนมาได้ไงยังไงตอนนี้โอ้โหเอ็นมูโดนครับนะโอนฟันโดนฟันโอ้โหโดนต้อนเข้าไปโดนต้อนไปแต่เอ็นมูยังพอออกมาอยู่เอ็นมูยังพอออกมายังพอออกมาได้โอเคแล้วไงก่อนแล้วไงต่อแล้วไงต่อโอเคฟันฟันอุ้ยเอากลายเป็นรถไฟแล้วโอ้เร็วมากครับนะได้ไงตอนนี้กลายเป็นรถไฟเอาไงซานิมิซานิมิของเราจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าโอ้โหดู เฮ้ยจบแล้วโอ้โหยังไว พี่จะรีบไปไหนครับพี่ฮะ โอ้เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่ากลายเป็นรถไฟอย่างไรก็ไม่รอดนะครับโดนลุมสกรรมตบก็ แตกอยู่ดีแต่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 คือก่อนที่จะจากกันเนี่ยคือผมสงสัยอย่างหนึ่งเว้ยถ้าเกิดว่าเราเอาทันจิโร่กับอิโนสุเกะมาลองสู้บ้างอ่ะเออจะชนะไหมอันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะครับอันนี้คือแบบว่าความวัดส่วนตัวเลยนะโอเคไหนๆก็ไหนๆละแล้วมาลองดูกันดีกว่านะว่าระหว่างทันจิโร่ช่วยกับอิโนสุเกะเนี่ยกับน้องเอ็นมุหนึ่งตัวเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะไปเว้ยถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปไปชมกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วไงโอ้โหอิโนสุเกะใส่นัวก่อนแต่ทันจิโร่ไม่ช่วยเพื่อนเลยนะต้องไปเรียกทันจิโร่มานิดน้อยทันจิโร่มาช่วยเพื่อนหน่อยเร็วช่วยเพื่อนหน่อยเร็วตอนนี้เพื่อนใส่นัวอยู่โอเคทันจิโร่ทันจิโร่ตื่นสิตื่นลูกตื่นโอเคเอา เอ เอฟ เค อยู่ทันจิโร่ เอ เอฟ เค อยู่ครับนะอ่าไม่สนใจไม่สนใจปล่อยอิโนสุเกะโดนไปโอเคตอนนี้สนใจแล้วโดนนะโดน damage แล้วครับนะแล้วไงเอาอิโนสุเกะอิโนสุเกะโดนต้อนเข้ามุมแต่ยังเลือดเหลือรอดอยู่เยอะเลือดอยู่เยอะมากเลือดเยอะมากแล้วไงโอ้โหทันจิโร่ตอนนี้ทันจิโร่นี้สู้กับเหล่ากล้ามเนื้ออยู่เอาอ่ะเป็นถือว่าเป็นการล่อนะเป็นการล่อให้มาหาทันจิโร่แล้วไงทันจิโร่เอ้าทันจิโร่ทันจิโร่แตกแล้วโอ้โหแตกมากแล้ว โอ้โหอิโนสุเกะก็แตกแล้วครับผมนะ แม่ สองตัวเนี่ยลำพังแค่สองตัวนี้นี่คือแบบไม่ไหวจริงๆนะครับนะก็เสียดายนะที่มันไม่ได้เป็นไปตามแบบเนื้อเรื่องของหนังอะนะแต่ก็เออได้ขนาดนี้ก็แบบสุดยอดแล้วนะโอเคนะครับแล้วก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการปะทะกันระหว่างน้องซาเนมิและน้องเอ็นมุเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะ อ่าก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ก็พอจะสูสีอยู่นะครับผมนะก็เออไม่รู้แหละจริงตอนนี้คือเสาหลักคือก็แทบจะเล่นครบทุกตัวแล้วนะเหลือแค่น้องเกียวเมตัวเดียวที่ยังไม่ได้อัปเดตมาเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะให้ผมจับคู่ไหนมาปะทะกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าเกิดคอมเมนต์ได้ถูกใจเนี่ยผมจะจับมาทำเป็นคลิปแบบนี้ให้นะจ๊ะก็โอเคสวัสดีผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม ไปจ้า